ช่วงนี้มีอะไรใหม่ๆออกมาเยอะมากโดยเฉพาะแบรนด์ไทยเธอ ก็เลยไปกว้านไปตำมานะคะ ว่าตัวไหนที่แบบเฮ้ยน่ารักน่าลองมา เรามาอัปเดตพร้อมกัน
ก่อนอื่นเราก็ลงงานผิวด้วยรองพื้น Get Skin ก่อนนะคะ ตัวนี้เนี่ยได้งานผิวที่สวยเนียนมากๆ เธอปกปิดอื้อหืองานผิวฉ่ำ EYETA ใช้เบอร์สี่ค่ะ ติดทนกันน้ำกันเหงื่อต้องตัวนี้เลยค่ะ blush stick ของนารีแพ็กเกจน่ารักมากแม่น้องมาเป็นสีดำค่ะ แต่ว่าน้องเป็น พี เอช ทาออกมาแล้วสีชมพูน่ารักแอบแอสุดๆ มีความเป็น balm ๆทาง่ายๆ เกลี่ยง่ายๆ น้องแก้มใส cream blush ของซูเปอร์มัมตัวนี้เขาว่ากันว่าเป็น dupe Rare Beauty เลยเลยก็ลองใช้เลยปรากฏสีชัดมากแม่ I love นะ
เกลี่ยง่าย finish สวย
อันนี้ไม่ใช่ Eye Shadow Palette แบรนด์เกาหลีนะจ๊ะ เธอดูการจัดวางเรียงสีนึกว่าเกาหลีแบรนด์ไทยจ้า โอ ดี บี โอ
สีมีความชมพูหวาน cool tone แต่ pigment นี่ว่ามันแอบแบบฝุ่นๆขาวๆไงไม่รู้ งานตาจาก Browit Eyeliner Shape Yo ค่ะ เป็น gel liner พร้อมแปรงมาในตัว แกดีมากและสะดวกเวอร์ชอบ I love เนื้อดีปัง ใช้ครั้งแรกก็คือชอบเลยใช้เป็นเลย งานตาวันนี้ติดขนตามีกาวในตัว Bing Eye ของ EYETA Beauty สวยมาก
โอ เอ็ม จี ติดเบอร์ ศูนย์สี่เนโกะนะคะ เป็นเบอร์ในใจของดิฉันเลย คือมันสวยมันง่ายมันแบบโอ้เสิร์ฟงานปากมีหลายตัวให้ลองนิดหน่อยนะคะยูสตาร์มี สอง สี เอ้ยเนื้อดีเนื้อฉ่ำเนื้อสวย สีที่ สอง ที่มันเข้มๆอ่ะสีสวยนะ feel counter brand เวอร์ lip tint ของ Cosluxe นะคะ น่ารักอะสีน้ำตรงน้ำตาลอ่ะเป็นสีที่มันโปร่งๆนิดนึง ก็ถูกใจคนชอบลิปโทนนูดน้ำตาลอยู่นะ ลิปลูกชุบของ Cashy Nasty นะคะ มีทั้งหมด สอง เนื้อนะ เป็นเนื้อ glaze กับหนึ่งสีสวยมาก แล้วก็ยังมีลิปมาร์กใสๆมาให้ด้วยจ้า ลิปพุดดิ้งของสะสิสะใจได้มาทุกสีเลยจ้า เนื้อแบบน่าสนใจมา มีความพุดดิ้งจริงๆ สีสวยมากชัดมากตาแตกถึงแม้ว่าจะสีชัดฉ่ำแต่มันแอบมีความแบบฟูๆนุ่มๆละมุนได้อยู่นะ ลิป jelly balm ที่มี shimmer เล็กๆนะคะทาออกมาก็เป็นแบบชมพูชมพูหน่อย feel พี เอช ของซูเปอร์มาสรุปแล้วดิฉันเลือกที่จะลองทา U Star สี่ศูนย์สอง ค่ะที่บอกว่าสีเหมือน counter brand เนื้อดีมากเหมือนลิปราคาแพงๆเลยแกสีสวย